ฮัลโหลโยเย่ วันนี้ลูกค้าจะมาตัดผมนะคะจะเอาทรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลัง ความยาวก็ข้างหลังตรงนี้ความยาวประมาณนี้ แต่ทรงนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูแบบ หวีผมเลยค่ะ พิมพ์ทรงนี้ต้องแสกข้างนะคะ จะเท่ เดี๋ยวพี่พิมเก็บผมใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อ่ะ
ข้างหน้าเลยมะ
จับไปดีมาจับข้างหลัง
จ้า กินมาเมื่อกี้ เราลุ้นพอดี
ตัดอย่าง
ใกล้จะเสร็จแล้วเขารอทำร่องน้ำอยู่
ทำให้ป้าไปข้างหน้าเลยล่ะ
ใช่ค่ะ
บอก
ไงมีการทำร่องน้ำอีก
ช่าง บาร์เบอร์บอกทำร่องน้ำรอไปก่อนใช่ไหม
อ้าว <laughs> สั้นแล้วนะ สั้นแล้วนะ
ใจหายแวบไหม
เวิร์บ
ไอ้แป๋วบอกจะขอผมไปต่อผมตัวเอง ต่อไม่ได้หรอกพี่สั้นไปแล้วเอาไว้ดูได้
อืม
ต้องตัด skinhead แหละ เอาเสียงเข้าไปในนี่
มีแบบผมดูป่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีแบบป่ะ นั่นไอ้นั่น
แบบผมนะคะ
อะไรนะ
ไม่มีเหรอ
สมุดเล่มนั้นน่ะ ไม่ได้ตัด ไปหาให้
อ๋อถ่ายวิดีโอ
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ
ไม่เห็นกันใช่
ตัดขอบก่อนนะคะ ตัดขอบให้ได้ก่อน เสร็จแล้วกรีดผมขึ้นนะคะ จับผมไล่ช่อ
โอ้ โอ้ยทวน เป็นสมุดเหรอ
อืม เป็นแบบผม
เยี่ยมต่อ แบ่งชั้นต่อไปนะคะ ผมยาวก็แบ่งตามยาว จับดูนะคะ ฐานจะอยู่ตรงนี้ สามช่วง เจอไหมคะ เอาไปแอบไว้ เอาไปเก็บไว้ ค่ะ ลดวอลลุ่มเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แบ่งช่อสุดท้ายลงมานะคะ ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ ลงไปด้านหน้าก่อน พี่แสกข้างไหน
สี่คนละ
ถูกต้องปะโอเคค่ะ แสกไปค่ะแสกรอไปก่อน
แต่ว่ามันใส่แบบตรงนี้นะ ผม
เสร็จแล้วนะคะ จับช่อนี้ขึ้นมา จับซ้อนขึ้นมา เชื่อมต่อกันเลยค่ะ โน้มไปด้านหน้าค่ะ การซอยผมฟรีสไตล์นะคะ เราจะต้องจับ เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าทรงผมนี้ตัดแบบไหนนะคะ แล้วเราก็สร้างองศาไปเลยนะคะ วิธีการสร้างองศากรีดมาเลยค่ะ กรีดมา กรีดลงมาเลย เชื่อมกัน โอเคค่ะ กรีดลงมาตัดฐานที่เรากำหนดเมื่อกี้นะคะ มันจะมีค่ะ แบบมันจะสั้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราต้องตัดออกอีกนิดนึงสร้างองศาเลยค่ะ ตรงนี้ การออกแบบฟรีสไตล์เราต้องเอามาตรฐานมาผสมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นกรอบหน้าต่อ ดูนะคะ หวีผมมาตามกำหนดที่เขาระบุไว้นะคะ ความยาวต้องประมาณนี้ ยาวมากไม่ได้คอ จะสั้น ต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะ ฐาน โอ้โทษค่ะ โค้งมา จับฐานข้างหลังมาเชื่อมกันด้วยค่ะ ว่าที่เราตัดมันเชื่อมกันไหมนะคะ ต่อด้วยฐานล่างค่ะ เราซอยให้เป็นกรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราซอยด้วยสลับฟันปลาเดี๋ยวจะหวานเอง ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้เนียน นะคะ มาตัดด้านนี้ค่ะ เหมือนกันค่ะ ข้างนี้เหมือนกันนะคะ ข้างนี้จะยาวกว่านะคะ จับ จับช่อนี้นะคะ กรีดขึ้นมาแล้วโน้มมือไปด้านหน้า นะคะ ยกดูว่าฐานอยู่ตรงไหนนะคะ ตัดเข้าฐานเดิมค่ะ เสร็จแล้วตัดด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะตัดเอียงนะคะ ผมด้านหน้าตัดเอียง ดูวิธีทำนะคะ จับดูว่าตรงไหนหัวคิ้วเอียงได้ลงมานะ ทรงนี้จะต้องแบบแสกข้าง ดูวิธีทำการตัดแบบฟรีสไตล์นะคะ จับมาตรงนี้ตรงนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัดตามแบบนะคะ ดู ไล่มานะคะ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้เชื่อมต่ออีกนิดนึง เชื่อมต่ออีกนิดนึง ปล่อยผมลงมานะคะ อ่าดู แสกข้างนะคะ เสร็จแล้ว เราขึ้นอีกนิดนึง เชื่อมต่อกัน ดูกันเอากรรไกรเข้าไปนะคะ ทีละนิด ทีละนิดนะคะ ปล่อย โน้มมือลงมาค่ะ เพราะว่าทรงผมมันจะเฉียงออกนะคะ เสร็จแล้วจับเชื่อมต่อค่ะ มันจะเป็นสั้นสั้นข้างยาวข้างนะคะ ผมอยู่ตรงไหนตัดต่ำลงมาไม่ต้องยกมือ แล้วก็เชื่อมกันกับตรงนี้นะคะ ดูนะคะ เชื่อมกันกับตรงนี้ ดึงลงมา เสร็จแล้วนะคะ จับช่อนี้นะคะ เชื่อมขึ้นมาเพื่อจะซอยซอยสไลด์ขึ้น ตรงนี้ก็ต้องโป่งด้วย เราตัดฐานเข้าไว้แล้ว นะคะ ยกขึ้นเลยค่ะ ยกประมาณเกือบเก้าสิบองศานะคะ ตัดกรอบต่อค่ะ สร้างเดี๋ยวเราใช้สลับฟันปลาตาม ฐานหน้าไม่ให้ยกแล้วนะคะ ยกแทนกรอบข้างๆนะคะ กรีดผมมาเลยค่ะ จับยกค่ะ วิธีการตัดผมนะคะ ตัดปุ๊บถอยออก ตัดปุ๊บถอยออกนะคะ ถ้าเราตัดเข้าเข้ามันจะมันจะโดนแถวนี้เรานะคะ ดู จับฐานต่อไปขึ้นมาเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับแล้วกรอบขึ้นมาเลย ให้มันวัดกัน อ่า ดูนะคะ ตอนนี้ผมที่ ให้ทำมันจะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราไล่สลับฟันปลาให้บางนะคะ ดูกรอบการตัดก่อนค่ะ ก็มาถึงหน้าเลยค่ะ น่ารักอะพี่อัง
เด็กแนวอะ
เด็กแม้ว่าปีใหม่แล้วแบบว่าปีปีปีใหม่แล้วเปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยนแล้ว
โอเค ต่อไปเราเล่นสลับฟันปลาเลยค่ะ เรามาวิเคราะห์ผมก่อนนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย เป็นผมที่แบนมากเลย เดี๋ยวเราสร้างนะคะ เขาต้องการเอาข้างล่างเนี่ยเอาไว้ยาว ดูนะวิธีการทำ ใช่ค่ะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าทรงรากไส เดี๋ยวเราจะสร้างวอลลุ่มมา จะทำยังไงสร้างวอลลุ่มให้ตรงนี้ให้มันทุย และตรงนี้ให้ดีดพองเหมือนแบบว่าทรงผมญี่ปุ่นนะคะ เราสร้างกรอบไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ดูวิธีทำนะคะ เสร็จแล้วยกมือนะคะ ยกมือทำอย่างนี้นะคะ เอาสลับฟันปลาซ้อนนะคะ แล้วก็อันนี้เข้าไป เล่นกรอบนี้เลยค่ะ ให้ลืม ให้ปลายหวานที่เราตัดมา ใช้กรรไกรสอดเข้าไปค่ะ หวีตามค่ะ เอียงค่ะ วัดให้เท่ากัน แบ่งผมต่อไปค่ะ จับยกค่ะ ไล่ปลายให้บาง เอียงหวีนิดนึงเพื่อไปกรอบหน้า เหมือนเดิมค่ะ สับบางค่ะ เอียงด้วยค่ะ ชึบ ตอนนี้ช่อที่สามปุ๊บเนี่ยเราจะสร้าง วอลลุ่มยกนะคะ ยกประมาณ ห้าสิบ องศานะคะ ดูวิธีทำ สับเข้าไปข้างในแล้วก็กรีดออกมา สลับกลาง ปลาย นะคะ เหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปนะคะ จับเข้ามายกวอลลุ่มสับกลางค่ะ กรีดออกมา สับกลางแล้วก็สลับปลายตรงนี้ นะ มันจะทุยขึ้นมานะคะ มันจะมีการยกพองขึ้นมา ฐานสองไม่ต้องนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สับกลางค่ะ กรีดออกมา สับปลาย ผมก็จะมี layer มีการพองเกิดขึ้นนะคะ ฐานที่สี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หวีเรียงเส้นให้ดี ตอนนี้สับกลางเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ ยก ตอนนี้เรียงตัวให้ ให้ ให้ผมเริ่ม เริ่มมี layer ขึ้นเยอะ โดยการเอาสลับฟันปลาเข้าไปช่วยแล้วตัดเหมือนตัดผมปลายผม ตรงนี้ก็จะทุยขึ้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปใต้รางเรียงผมให้เรียบร้อยค่ะ สับกลางให้เยอะ สับกลางให้เยอะตรงนี้นะคะ เยอะหน่อย เดี๋ยวผมมันจะดีดขึ้นนะคะ แล้วก็สับปลายให้บาง เล่นแบบตัดเลย อ่า เสร็จแล้วผมมันจะมี layer ขึ้น นะคะ ผมมันจะพองขึ้น เสร็จแล้วช่อที่ห้าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เรียงเส้น นี่นะคะ ช่อนี้สับปลายอย่างเดียว สับปลายอย่างเดียว นะคะ เพราะบางครั้งเส้นผมตรงนี้มันพุ่งอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสับ สับแค่ปลายพอ แล้วผมมันจะพุ่ง เห็นไหม การซอยผมวิเคราะห์ด้วยนะคะ การซอยผมตรงนี้ถึงระดับไหนแล้ว มันพองขึ้นแล้วไม่ต้องไปสับเยอะนะคะ อ่า มาซอยด้านข้างค่ะ วิธีการแบ่งนะคะ ดู แบ่งกรีดไปอย่างนี้เลย ชิป กรีดมา จับปลายค่ะ เอียงค่ะ เอียงตาม จับนี้ เราจะเล่นตรงนี้ให้หวานนะคะ เอียง ไล่ นะ มันก็จะหวานให้เรานะคะ ปลายผมด้วย ช่อต่อไปค่ะ แบ่งเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ยกวอลลุ่ม สี่สิบ องศาเกือบ ห้าสิบ สับปลายค่ะ เสร็จแล้วด้าน ด้านข้างค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเราก็ต้องการให้โค้งแถวหน้าด้วย ดูนะคะ สับปลายปุ๊บ ผมก็เริ่มหวานขึ้น ผมเริ่มยกขึ้นนะคะ นะคะ ข้างบนค่ะรอบสุดท้ายนะคะจับยกประมาณเก้าสิบองศาเลยฟรีตรงนี้เลยค่ะ ไล่ให้เนียนยกพองสับข้างในหนึ่ง สองไล่มาเลยค่ะ ฟรีให้ให้ผมมันตั้งนะคะเสร็จแล้วจับนี้อีกรอบหนึ่งขึ้นมา
ร้อยสั่ง
ค่ะเกือบร้อยนะคะเพื่อให้ตรงนี้มันดีด อ่ะดูวิธีทำดีดไหมพองไหมนี่นะคะดูนะมันก็จะทำให้ยกอยู่ที่การซอยของเรานะคะเนี่ยดูที่การซอยของเราผมมันจะพุ่ง นะ อยู่ที่การซอยเราตัดกรอบให้ได้เรียบร้อยก่อนการซอยเซตฟรีสไตล์เนี่ยอยู่ที่การออกแบบเอาทรงมาตรฐานมาสลับกันนะคะอยู่ที่การออกแบบเสร็จแล้วด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ
เอาสั้นอีกไหม
เดี๋ยวสั้นอีกค่ะเตรียมการเช็คนะคะดูด้านข้างนะคะ แบ่งผมแบบนี้ค่ะนะคะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะลูกค้าหลับตานิดนึงนะคะ ปลายหวาน สับปลายให้หวานนี่นะคะเสร็จแล้วด้านนี้นะคะตรงเนี้ยเราตัดกรอบไปยังไงมันก็ดูหนาเห็นไหม ยังไงก็ดูหนาเนี่ยมันไม่หวานนะคะมีคนบอกว่าโหหนูสลับฟันปลาซอยฟันปลามีแพงสุดก็มีนะคะ ถ้าคุณซอยผมแล้วมัน มันไม่หวานเนี่ยตัดทื่อๆมันไม่หวานนะ มันสั้นข้างยาวข้างนะคะ เสร็จแล้วจับฐานนี้มาด้วยค่ะมาเชื่อมกัน ไล่เลยไล่ปลายให้บางประมาณนี้นะคะ ช่อสองค่ะ จับช่อสองช่อแรกไม่ต้องจับนะคะ จับมา สับปลายนิดนึงหนึ่งตรงเนี้ยมันบางเราไม่ต้องสับเยอะเพื่อจะตรงนี้ปล่อยลงมา ดูนะคะมันก็จะปิดกันพอดี ไล่กัน สับด้านล่างค่ะ เชื่อมกันค่ะพอ ไล่ขึ้นไปผมหนามากน้อยแค่ไหนนะคะ จับผม เหมือนเดิม เราต้องการให้ตรงไหนดีดนะคะ สวยเราก็เข้าไปสับให้เยอะหน่อยแล้วก็มาสับตรงปลายนะคะ อืม อืม ช่อต่อไป เราต้องการดีดสับตรงนี้เลยค่ะสับตรงนี้ข้างใน แล้วก็มาไล่ปลายให้มันพิ้วเนี่ย นะผมมันก็จะดีดให้เรา ช่อสุดท้ายค่ะ ตรงนี้นะคะเราต้องการให้ตั้งนะคะยกร้อยองศาเลยค่ะ ฟรีตรงนี้อย่างเดียวเลย ย้ำที่เดิมค่ะเดี๋ยวมันก็สั้นนะคะย้ำที่เดิม อีกรอบค่ะ ให้มัน ไล่ระดับกันอ่าเสร็จแล้วเราใช้มือนะคะจับตรงนี้ดูว่าเป็นยังไง มองกระจกนะคะเสร็จแล้วของพี่เนี่ยพยายามที่จะให้มันลืมตรงนี้นะ พอนอนหรือว่าอะไรติดกิ๊บปิดเลยนะเพราะว่าหนึ่งทรงผมทรงนี้มันต้องการแสกข้างไว้แบบนี้ นะคะต้องการตรงนี้ให้สวยนะคะดูวิธีทำจับร้อยหนึ่งเลยยกร้อยหนึ่งสะบัดตรงนี้ นะมันก็จะขึ้นฟูให้เรา หรือตรงไหนไป ตรงนี้หนาเราก็เอาเข้าไป เสร็จแล้วนะคะวิธีการซอยผมนะคะทุกครั้งต้องเป่าผมให้แห้งเช็คดูเพราะว่าลูกค้าจะกลับไปสระผมเองที่บ้านเราก็ต้องดูด้วยนะคะอ่าดูนะคะเดี๋ยวเราจะเซ็ตผมแล้ว ตรงที่เราซอยไปมันมีวอลลุ่มไหมผมตรงไหนหนาไปเราก็เข้ามาเช็ค จับดูนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ตรงผมนะคะเราก็ดูว่า ตรงไหนหนาไปเดี๋ยวเราเป่าผมเสร็จแล้วเราก็มาเช็คกันว่ามันเป็นยังไงนะคะข้างหน้าที่เขากำหนดไว้ดีไหมเหมือนแนวญี่ปุ่นไหมที่เขาออกแบบมานะคะดู ขยันมากเลยนักเรียนเราคนนี้กวาดบ้านแล้วอะ
เหมือนอาจารย์ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเป่าแล้วอาจารย์ท่าเยอะใช่ไหมเป่าแล้วเออใช่ไหมอ่าดูด้านข้างนะคะอ่านะคะเดี๋ยวมีการ เซตผมเนาะอาจจะเป็นภาพนิ่งนะเพราะว่าบางคนอาจจะดูอาจารย์เซตผมเยอะแล้วโอเคค่ะสวัสดีค่ะ